เฮ้ยโฟกทำไร
น้อยครับน้อง
ทำไรครับ
กำลังเช็ครถอยู่ครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดสดร้อนร้อน
อ๋อ นี่รถอะไรอ่ะ
ให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายคอนโซลก่อน
อ่าแต่ว่ามันต้องเป็นทรงวีโก้เนี่ย ทำไมอ่ะ
ใช่คอนโซลมันเป็นทรงวีโก้
เอ๊ะเดี๋ยว วีโก้อะไรมีกระจกนี้อ่ะ
เอ้าตัวสูงไง
ตัวสูงอ่ะอ๋อ
เออ ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
ทำไมระบบดูเยอะจัง
แล้วก็มีอะไรอีก
ทำไมต้องมีเกียร์ทั้งสองอันนะ
เฮ้ย วีโก้แบบไหน
<laughs> ทำไมวีโก้เอ้าทำไมวีโก้ไม่มีกระบะอะ
เอ้ย
ทำไมวีโก้ไม่มีกระบะ
อ้าวรถอะไรเนี่ย
มาครับเข้าเรื่องเลยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวมันจะยาว
คันนี้นะครับก็เป็น Toyota Hilux Fortuner
อ๋อ
หน้าแชมป์กับปี 2013
ครับ
วันนี้ได้ตัวท็อปเลยนะ เครื่อง 3,000 ขับ
อืม
4 นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 4 wheel ปี 2013 แล้วก็คันนี้เปิดราคาอยู่
โอ้
500,000
อื้อหือ
นะ 500,000 บาท 500,000 กับ 9,000 บาทแล้วกัน
นี่
เพื่อต่อ <laughs> ก็คันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ 270,000 ถามมาเยอะไหมไม่เยอะนะ
ปีสามอ่ะ
รถมันตั้งแต่ปี 2013 อ่ะ ก็10กว่าปีใช่ไหม
เออใช่
10 กว่าปีแล้วก็เป็นรถขับ 4 ด้วยเครื่อง 3,000 ด้วยนะครับ ถือว่าครบเลยนะ ก็ด้านนี้ก็จะมีเป็นระบบควบคุมความเร็วนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะมีการอยู่ตรงนี้
โอ้เหมือนของตัวใหม่ๆเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็พวงมาลัยระบบมัลติฟังก์ชันครับ แล้วก็ที่สำคัญมีระบบนำทาง นี
อื่ ม
ระบบแอร์ก็แสดงผลแบบดิจิตอล <laughs> นะครับ ข้างล่างก็มีช่องจุดบุหรี่ให้กันลื่นไถลแอร์หลังแล้วก็ช่องชาร์จไฟ USB ต่างๆเสียบตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นระบบเกียร์สำหรับขับเคลื่อน4ล้อ
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคหรือเปล่าเอ่ย
โอเคครับ
เกะกลางด้านบนครับก็ สะอาดนะ ก็ถือว่าสะอาดนะ ก็คืออาจจะมีบ้างตำหนิร่องรอยตามอายุการใช้งาน
อืม
นะครับผมรีวิวแบบตามจริงเลย แล้วก็เบาะเนี้ย จะเป็นเบาะหนังรอบคัน นะครับ เบาะหนังรอบคันแบบนี้ แล้วก็ เบาะคนขับเนี่ย
โห
ปรับไฟฟ้าสบายนะ
สบายเลย
ใช่ครับ ตอบโจทย์ โอเค เดี๋ยว อาจจะไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรขนาดนั้นครับ ก็ให้ดูความสวยความงามแล้วก็ออปชั่น
ครับผม
กันนะครับผมเพราะว่าเรามาในราคาที่โดนใจ
นี่
กับเครื่อง 3,000 ครับสิไปครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันก่อน
เออ ได้เลยครับ
มากันแบบเรียวๆเลยนะครับ ใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม คันนี้ยังไม่เคย ออกสื่อที่ไหนเลย แต่ก็อาจจะมีบ้างเห็นแบบแวบๆนะ แต่ไม่เคยแบบเอามารีวิวแบบนี้ มาแบบโหกลางแจ้งครับวันนี้ <laughs> เพื่อลูกค้าทุกท่าน นะครับ นี่ลองดูห้องเครื่อง ก็ดูให้ดูแบบมุมกว้างดีกว่า แผ่นเพจปี 13 นะ EGR ยังไม่ได้อุดมานะครับผมเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ครับ มีรับประกันให้ตามที่บริษัทเรากำหนดครับผมส่วน ระบบแอร์ไฟต่างๆนะครับ ก็มีรับประกันให้หมดเลย ได้เบรก ABS มาแล้วด้วยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะ
อ๋อหน้าตาเครื่อง3,000เป็นอย่างนี้มีอินเตอร์บนเนาะ
ใช่ครับผมก็คือเป็นตัวมีจมูกก็รหัสเครื่องครับ 1KD เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ มาดูด้านนี้กันต่อ มี วงล้อ นะครับเดี๋ยวย้อนกลับมาขอนิดนึงพอดีผมข้ามไปขออภัยด้วยครับ
อ่า
ไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะ ใช่ปะใช่
หน้าหน้ายักษ์ปะอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้เป็นหน้าแชมป์แล้ว
หน้าแชมป์
นะครับผมแต่ว่าไฟมันก็คล้ายๆกับหน้ายักษ์ก็แหละนะครับผมแล้วก็จะได้ชุดแต่ง
อืม
TRD แบบนี้นะครับ รอบคัน นี่ครับล้อแม็กนี่คือ เดิมทีมันจะเป็นสีแบบเทาๆธรรมดานะ อันเนี้ยทางเราอ่ะไปทำสีให้ใหม่
ครับ
คือล้อไม่ได้เป็นอะไรมานะ เราอยากแบบดีไซน์ให้มันดูเหมือนรถใหม่ๆอ่ะแล้วก็ยางครับ ยางก็เป็นล้อขอบ 17 ยางปี 23 บิดโตนใช้กันยาวๆนะครับ ดอกเต็มๆแบบนี้ คิ้วกันศาสตร์มีให้บันไดข้างเนี่ยก็คือแบบ full option อะ ออปชั่นแน่นๆนะครับผมของแต่งนะ
เบาะไฟฟ้า
ปรับไฟฟ้านะครับ
เอ๊
นี่ครับเดี๋ยวดูด้านหลังกัน อ่ะลองดู
ได้ครับ
นี่นะครับ ก็เบาะหนังก็อาจจะมีบ้างนะครับ รอยย่นนิดๆหน่อยๆ ถือว่าก็ตามอายุการใช้งานนะครับผม แล้วก็คันนี้ก็คือได้คู่หน้าจะเป็นดิสเบรกคู่หลังก็คือจะเป็นดัมเบรกแบบนี้นะ โอเค เมื่อกี้ดูด้านข้างด้านอะไรแล้วนะ แล้วก็ ฟิล์มมันเสีย เนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ รอช่างฟิล์มเข้านะครับ นี่เป็นตัว V 3000V ขับ 4 Full Time ขับ 4 แบบนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 3000 BN Turbo สุดยอดนวัตกรรม
ยอดจริงๆอ๋อเบาะ
นี่ครับ ด้าน หลังนี้ก็เราเสร็จไปแล้ว <laughs> โอเค มันก็
เอาลงนิดนึงเอาลงให้ดูได้ไหมกว้างกว้าง
กว้างนะ โอ้โห เดี๋ยว
ไม่ถึงเหรอ
ให้โอมไปเอาลงดีกว่าพอดีแขนพี่ไม่ถึง
โอ้ย
อ่ะ เอาลงมาได้เลยครับ โอเค นี่ ไงครับ เฮ้ยธรรมดาคนหล่อเท่ตัวมันสูงอะ
พับเก็บพับเก็บ
โอเค
เอ๊บ โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ก็จะมีห่วงเกี่ยวให้เรียบร้อยนะครับเลย <laughs> โอเคครับ
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ช่างมันเถอะ
ไป มาในจุดอื่นกันต่อครับผม <laughs> ด้านนี้ครับ ก็เหมือนกันครับผมชุดแต่งสวยๆรอบๆคันนะ ล้อยางดูแลให้แล้วยางก็คือปี23ทั้ง4เส้นเลยนะครับล้อยางอะไหล่มีให้ครับผม โอ้ยางปี23เลยอะพี่โตนอะครับ
เออ
ดอกเต็มๆแน่นๆอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวดูไปดูฝั่งนี้กัน ก็คืออยากให้รู้ว่าเรามีรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวไม่ใช่โอ้ยมีแต่ Fortuner ตัวใหม่ๆอยากได้แบบ7ที่นั่งแต่ว่าราคาแบบสัก 4-5 แสนประมาณนี้ก็ผมก็จัดเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ก็โอเคเลย นะก็โอเคแหละนะครับผมเนี่ยให้ดูได้แบบรอบคันเลยนะครับ โดยรวมเป็นไงครับผ่านนะ ผ่านนะครับผมได้ชุดแต่งได้เครื่อง 3,000 ได้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับได้เป็นรุ่นท็อปแบบนี้ปี 2013 กับราคา 509,000 บาทเท่านั้นนะครับก็สนใจครับผมเรามีส่วนลดเพิ่มเติมพิเศษให้นะครับมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้ซื้อสดไม่บวกแวตเพิ่มมีเล่มพร้อมโอนซื้อผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการ ฟรีทุกค่าดำเนินการครับ <laughs> ครับผมสนใจครับติดต่อเข้ามาได้เลยทุกๆช่องทางของ KRsmartCar ครับพี่ๆทุกท่านคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับแล้วในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรแบบไหนมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ